นอนคิดถึงเขา แต่เราไม่มีโอกาส จึงหยิบหมากเสียม มาหน่อไม้สักวัน โอ้ หมากทุเรียนใหญ่พี่น้อง เป็นจุดสามหมากที่ต้นนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง คิดอยากกินต้มหน่อไม้จ้า ไปหาบริญญา พอปลูกไว้ใกล้ก็ได้กินใกล้นะคะ มาทับนอกขาวๆพี่น้องต้ม อุ้ยนอกขาวบุญบุญ นี่ มาจัง นี่ อืมเห็นบ่พี่น้องนี่หน่อมันจะงกเสียเงกอยู่นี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 ่อืม อืม สิซับหน่อขาวไปต้ม ต้มจ้ำแจ่วกันนะคะ หน่อ นี่ค่ะ ต้มจำแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนบอเสืออยู่แล้วเรามามา มาหาแทนพี่น้อง เรามักมา โอ้ยจะสับ ต่ำพล ไป สับต่ำโพด สอกหลีบสอกหลีบชับอร่อย มาต้ม นี่ค่ะไม้บงอันนี้คือน้ำไม้บงนี่พี่น้องถ้าน้ำไม้ลายน้ำมันสิลายกว่านี้เนาะ โอ้ยนอขาวๆจุงคุณ นี่นี่นี่ เห็นไหม เนี่ยค่ะ เนี่ย โอ้ยดอกปักใหญ่ๆหนึ่ง อย่างเลิกเลยจ้า แคปรูปหน่อยค่ะ แคปรูปหน่อยค่ะเอามือแตะต่อแตะปุ่มสีขาวเด้อ จะไปถ่ายรูป มือแตะปุ่มสีขาวเห็นกูอยู่กลางคน
เห็นอยู่ อืม
ฮะจะโกะโกะมันก็พอกิน อยากได้แต่หนอขาวๆ หาแต่หนอมันนั่น ป่งใหม่พี่น้องนี่โอ้ย ต้มคือสิหวานหวานเนาะจ้ะ นี่ โอ้ยสับไปเลยดิ นี่พี่น้องเว้ย หน่อขาวๆนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้ย สองหน่อ จักหน่อนี่ก็พอ ต้มสิต้มแซ่บๆอยากคิดอยาก แคปอีกแคปอีก มังเก้ากูว่านะ
เออ อืม
เอาอีก
อืม
สองหน่อบักใหญ่ เอาอีกสักหน่อย ห้อยมันเนี่ยเอาไว้ บอกว่าอย่างนั้นนี่
อืม
มันก็เบิ่งในกล่อง ที่ไปทางไหนมันก็ใช่ทั้งนั้นแต่ว่า นอกมันสังลางอยู่เนาะแต่จะได้ ตัวมันขึ้น พ้นดิน มันก็จะซอบกับไปย่าง อยากได้แต่นอกพ้นดินเนาะจ้อเข้ามานี่ ก่อนนี้เบาเสือเพิ่นมักมาหาเลยพี่น้อง เพิ่นมักมาสับก่อนนะพอมันออกดี สองหน่อได้จ่าย เดี๋ยวหน่อย อืม โอ้ลายหน่อเลย นี่ค่ะ ไปต้อง มาเอาบ่พอหรือบ่นี่
มันหลาย
ฮะ
พอแล้ว
เนาะ
กินเบิดบ่
ล้างก่อนสิ ล้างก่อน โอ้ยหอย ล้างจะไปต้มพี่น้อง โอ้ยออกละ ต้มกับกะปิก็อร่อย ต้มจับเจียวนี่แหละ คันคายดิบัดนี้ ใส่เสื้อแขนขาดใส่ส่งขาสั้นคันคาย มีแต่หน่อขาวๆ แคปด้วย แคป บอกว่าถ่ายหูเก่านะงับลงมาอีกดิ เอาอีก นี่จะต้มตำแจ่วนะคะ หวานแซ่บ เคียงก็ไปเอามา ว่าจะดี ไอ้ตกผ้ามันค่ะ โอ้ยนอนเนี่ยเอาทั้งห้าหัว คือแข็งเถอะล่ะ แข็งเถอะล่ะจ้า มัดง่ายเคียงก็บอกมา ซับเอาอวดอวดว่า เอามาทั้งห้า มันขึ้นโคนเหรอ
บอกลูกออกเต้าคือสอนนะเพิ่น
คุณแม่ว่าสอนอะไรมันก็เบิดแต่ว่า
แล้วไปใกล้ๆมันดับแล้วก็แล้ว
สอนก็สอนซะพ่อกินก็ยังพ่อว่า
เห็นลายเอาลาย
เห็นหลายเพื่อเอาหลายคุณแม่ว่า
น้ำครบอาหารหรือว่าเออจบมันเป็นหัวก็
กินลูกหวกมันเบิดแล้วอ่ะ
เฮ้ยแกงเฮ็ดพ่อเฒ่าพี่น้อง
เฮ็ดพ่อหนังบ่มีก็ขึ้นไปแกงบ่เว้นอยู่
ใครไปให้พ่อนางคนนี้พ่อขายนั่นว่ากินบ่ได้ขม
มันคือก่อ
มันขม
การให้พ่อผ่านมันคมมาแม่
อืมมันขมมันหืน มันเฒ่า
เดี๋ยวสิว่าอัน กินข้าวใช่ไหม ยังบ่ขึ้นมาปะ เกิดไปสอนแต่เหิงอะ
ยายเสือน้องก็ลงมามันก็เจาะน้ำน้ำกันแค่นั้นนะ
สอนเจ้าหน้านางเลยแม่ เจ้าหน้ายาวเจ้าเสียงออกมา
ปีนี้น้ำประตูขาด มันก็โบโบกมาเลย
ไป
มันก็โบตาย
บุรี
ต้องเอามันหลาย
แกงเห็ดปอแซ่บ กินก่อนยำแรง ยำแรงจะไปกิน เขาบ่ให้พริกเผ็ดก็เลยใส่พริกหลอกกินพริกหลอก ขยามเผ็ดอะผักอีตู่น่ะปงนางปัวท่านะแม่
มันรุนร้ายเป็นป่า
ใช่ มีสวนใหม่นะ
ข้างโพนมีป่าพกกระจู้ เอามาปลูกกกกกสวนเนาะ ปลูกมันกระซี่กกบางครั้งออกจาก มันอื่นก็เป็นป่าอยู่คือ ง่ายมากู ลำโพนคูลงมันก็ ที่นอกกะ ที่ฮะที่ มีอะไร มีโกเก้า คันโพนน่ะมันเกิดเลยเลย มันมีโกเก้า มันบ่ไปใช้
ส่วนยวนไปหาอยู่ ไว้ไปส่องมองเห็ดพอทั้งพูดทั้ง วัดคุ้มพระธรรม ทางวัดที่นางบวชนะพี่น้อง
ได้ก็ยังชอบไปต่อ
เห็ดพอนี่ อิ่มนะ
อย่า กินคือมองมองนะ
แม่ยานะกินไปกินข้าวก็บักม่วงสุก กินกับเอียงกับบ่แลหมกม่วงพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่า ตามดำ ใจข้างในมันสีดำดำทำมันแก่นะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดพอ นางไม่กินได้ ถ้าไม่ใช่พ่อผายมันขม ที่นางไปหาวานเขาต้ม ต้มจับแจ่ว ขอห้าบาท บ่เป็นหยังดอกกินแกงเห็ดแกงฮ้อนบ่มีน้ำเมือกน้ำมันหยังดอก บ่อ้วนดอก อ้วนมันสิอ้วนญ้อนข้าวเหนียวนะ อยู่กรุงเทพโลเท่าไหร่เนาะจ้ะเห็ดเผาะ แถวตลาดลาวนะ แถวตลาดลาวตลาดสุขสวัสดิ์ ตลาดสุขสวัสดิ์ยามเช้า มันบ่แม่นยังแพงอยู่บ่เห็ดเผาะเนาะพี่น้อง มันบ่โลสามร้อยสี่ร้อยพู้นบ่
ชวนเอามาหินนะบุญ เอาลวดชวนนี่ไม่ใช่ในนี่ ชวนค่ะ ชุกมาใส่นี่เอาลายนะ นี่ ตา นั่น ชวนเอาลูกมันไม่ใช่ใจโอ้โห
เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็เฮ็ดออกอีกแล้ว เฮ็ดปวก บัดเฮ็ดปวกกลาง เฮ็ดปวกกลางเออ เฮ็ดปวกน้ำแกง เฮ็ดปวกขะดอ เหลืออีกสามงวด เอายังจ้าแม่แล้วพาจากกันเลยจ้า ก่อนอื่นขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าโดยสบายดีเจ้า